ทีนี้แหละอยากได้มง
หมดหลอด หมดหลอด หมดหลอด
อยากได้มง
หมดหลอดหมดหลอด
อ๋อย้อนนะคันนี้นะ
หมดหลอด
ย้อนสเตล่าเลย
โอ้ยอย่าเอาไปขึ้น ไอสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยแม่
ไม่ หลุดยังไงไม่หลุดจริง
ไปอยู่
ดูบ้า ไม่ได้ถ่ายตอนที่มันไปเมื่อกี้อ่ะ
ลงล่างด้านนี้
เอามา
ไม่
โอ้โห ช่องเล
จิกเกอร์ จิกเกอร์
ยิง เดี๋ยวอีก40 เมตร นึกว่าขาดเมื่อกี้ไม่สวนนะเบอ
ไม่ได้ถ่ายตอนที่มันวิ่งเร็วเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ยคันข้างล่างยกก่อนยกก่อน
ติดกันแล้ว
อย่ามาพันนะขาดเดี๋ยว พี่ออกมาก่อนครับ ใหญ่ตัวนี้ใหญ่มุดอีกแล้วครับพี่น้องครับไปอีกแล้ว
เล่นข้างล่างหัวเรือง่ายกว่าครับ
ข้างล่างอ่ะ
ครับมันจะเล่น หัวมัน
ลงทางนี้ได้ไหม
ย้ายเข้าท้องเรือเลยครับ แต่ผมถอยเรือช่วยให้
อย่าลงไปนะ
เดี๋ยวผมถอยช่วยให้ไปหัวเรือ
ใหญ่อะ ทีสองด้วย ได้อยู่
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยรองเท้าหัวเรือไม่ดี เล่นเล่นไปได้เลยครับเดี๋ยวดูให้ไม่เข้าท้องเรือแล้วเรือถอยออกอยู่
ตัวทำไม ไม่ ยังไม่เลยอีก40 เมตร ไม่มาเลย ไม่มาเลย
เรือมันถอยอยู่เดี๋ยว ให้มันออกอยู่ห่างเรือดีแล้ว <laughs> เล่นไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวขาดด้วยเส้นเล็ก
ออกห่างหลักแล้วไม่ต้องกลัวเข้าหลักแล้วระบายได้เล่นไปได้ยาวๆเลยครับ
อีก60 กรัม เกี่ยว
นั่นแหละเรา
โอ้วิ่งหน่อยวิ่ง
ตามมันได้ น่าจะเป็นโลนันไหมอ่ะ
บ้าบ้า อย่าลงไปกับปลานะ
ไม่ได้เป็นบีเป็นสวนแล้ว หมดนะครับไอ้สัตว์ยาหมดนะ
ปลาโอมันตัวเล็กใช่ไหมคะ
แต่มันเล็กครับ
มันไม่มาเลยนี่นะ
ปูเป็นโลเหมือนกัน
อ๋อ
มันไม่ขึ้นเลยอ่ะใจ
ไม่เดี๋ยวจับไปเรื่อยๆแต่มันก็ยอม มันไม่เข้าหลักอย่างเดียวเล่นไปเลยเล่นยันพรุ่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
เอาโดย
ดูนะปลาโอ
อย่ามันเข้าหลักนี่ไม่ขาดหลักเล่นไปเลย ไม่รีบ
แต่เมื่อกี้เหมือนมันขาดเลยมันไปแบบปึ้ง
เมื่อกี้เหมือนซ้ำมาเบื่อวะ
มันสวนครับ
ไม่ขาดเลยดังปึ๊ดเลยอ่ะ
นะ บาโอ ต้องเบิร์ด วิ่งเบิร์ดได้2-3 รอบนี่ได้
นู่นขึ้นบัวนู่น
ปลาดิบแล้ว
เส้นเล็กด้วย
กลัวขาดหนัก
ไปอีกแล้วครับ
อืม
อย่าให้หย่อนอย่าให้หย่อนตอนเก็บให้มันตึงๆไว้มันจะไม่วิ่ง ถ้าหย่อนมันจะวิ่ง
อุ้ยนี่เฮ้ย
หลุดไหม
หลุด ไอ้สัตว์เอ้ย ใส่อยู่ตั้งนานจะถึงอยู่แล้วเนี่ย
หลุด
หลุด
<laughs> อะไรอะหมวด
มัน ปากขาดนะว่ะ ตาเบ็ดอยู่ครบเลย
อยากสาลุ้นอยากเห็นตัว
เออ